เช้านี้ที่หมอชิตนำเสนอข่าวการตามหาตัวน้องอั่งเปาค่ะหายจากบ้านไป10 กว่าวันค่ะคนเป็นพ่อนี่ร้อนใจมากแล้วก็พยายามตามหานะคะจากในพื้นที่ปทุมธานีไปพบตัวน้องที่จังหวัดนนทบุรีนะคะก็คือมีคนพาไปคราวนี้เนี่ยอาจจะมองว่าลักพาตัวไปหรือเปล่านะคะหรือว่าน้องเต็มใจไปเองเรื่องนี้ตำรวจสภ.คลองหลวงค่ะได้ไปรับตัวน้องอั่งเปาอายุ8 ขวบนะคะกับนายเจี๊ยบเนี่ยอายุ40 ปีคือก็เป็นคนเร่ร่อนเนาะไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งแบบนี้นะคะก็คือเป็นคนที่พาตัวน้องไปนี่แหละก็พากันมาสอบสวนที่โรงพักหลังจากมีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสว่าพบเด็กแล้วก็พบนายเจี๊ยบเนี่ยเดินอยู่ภายในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะซึ่งทันทีที่ผู้เป็นพ่อของน้องชื่อว่านายฉัตรชัยค่ะเจอลูกชายก็ดีใจใหญ่เลยตามหามาตั้งหลายวันนะคะเพราะว่าหายไปตั้ง12 วันนะคะตั้งแต่วันที่14 มกราคมที่ผ่านมาจนถึงช่วงเมื่อวานนี้พอเจอปุ๊บพ่อดีใจมากพยายามที่จะโผไปกอดน้อง แต่ภาพที่เห็นก็คือน้องเนี่ยผละตัวหนีออกนะคะแล้วก็กลับเดินไปหานายเจี๊ยบนะที่ลักพาตัวกันไปอะที่หลายคนมองว่าลักพาตัวกันไปปรากฏน้องเนี่ยผละออกจากพ่อแล้วก็เข้าไปหานายเจี๊ยบนะคะก็ท่ามกลางความสงสัยแหละค่ะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้คราวนี้เนี่ยพ่อค่ะก็ยืนยันแบบนี้นะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยดูแลลูกเหมือนเพื่อนค่ะอยู่กัน2 คนเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กพ่อเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะเลิกกับแม่ของน้องไปแล้วแล้วก็ยืนยันค่ะว่าไม่เคยตีน้องอ่างเปาอาจจะมีบ้างที่ลงโทษกันเล็กๆน้อยๆตอนทำผิดซึ่งหลังจากนี้ค่ะก็จะเร่งหางานทำเพื่อรับลูกกลับมาดูแลส่วนที่ลูกเนี่ยหนีไปอยู่กับนายเจี๊ยบเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่านายเจี๊ยบเนี่ยมาล่อลวงหรือเปล่าเอาขนมมาล่อไหมหรือว่าเอาของเล่นมาให้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้พอไปถามนายเจี๊ยบที่พาตัวน้องไปอะค่ะก็อ้างแบบนี้อ้างว่าน้องอ่างเปาไม่อยากกลับบ้านน้องอ่างเปาบอกว่าเคยถูกพ่อตี ซึ่งนายเจี๊ยบเองก็พยายามบอกแล้วว่าแบบให้กลับไปอยู่กับพ่อนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะพามาส่งที่บ้านแล้วแต่ปรากฏน้องไม่ยอมค่ะพอน้องไม่ยอมปุ๊บนายเจี๊ยบก็เลยต้องพาไปอยู่ด้วยกันตั้งแต่เมื่อวันที่14 มกราคมส่วนเงินที่ได้เนี่ยมากินมาอยู่กันเนี่ยก็คืออาศัยการเก็บขยะนะคะแล้วก็เอาไปขายเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานเนี่ยก่อนที่จะมาเจอเนี่ยนะคะก็ได้นั่งรถแท็กซี่จากปทุมธานีไปที่นนทบุรีเพื่อสมัครงานขับรถ10 ล้อหวังจะหาเงินส่งน้องอ่างเปาเรียนเขาอ้างแบบนี้นะเขาอ้างว่ารักน้องอ่างเปาเหมือนลูกแต่ว่ามาถูกตำรวจจับกุมซะก่อนนายเจี๊ยบเขายืนยันว่าเขาไม่กลัวที่จะถูกดำเนินคดีนะคะแถมยังบอกพ่อด้วยว่าจริงๆพ่อต้องขอบคุณเขานะที่เขาดูแลลูกให้ตั้ง10 กว่าวันเนี่ยถ้าไม่ได้เขานะป่านนี้ลูกไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงแล้วนะคะเขาบอกเขาเองเขาก็รักเหมือนลูกเหมือนกัน ซึ่งทางตำรวจก็ยังไม่แจ้งข้อหาใดๆค่ะขณะเดียวกันน้องอ่างเปาเองทางเจ้าหน้าที่พม.ก็ดูแลต่อนะคะพาไปดูแลที่บ้านพักเด็กปทุมธานีคอยช่วยเหลือเรื่องการเรียนอีกครั้งก็ให้น้องกลับเข้าสู่การเรียนค่ะแล้วได้ข่าวว่าน้องเรียนดีด้วยนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกอันนี้ก็ต้องดูกันต่อว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่าสุดท้ายครอบครัวก็เหลือกันแค่2